ก็ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ ขอควายขอ คอคุณขอ ขอก็คังขอ งองูงอ รอจาจอ หอทิ้งถอ หอทาทอ หอโททอ ทอมันเธอทอ ทอหญิงยอ ทอเสดาดอ ทอปตักดอ หอสาทอ ทอมันโททอ ทอผู้เท่าทอ นอเนนอนอเด็กดอ ตอตับ ตอ หอถุงโถ หอหาทอ ทอทงทอ นอหนูนอ มาไว้ไม้มอ ปอปาปอ พึ่งขอ พอพาพอ พอพานพอ พอพันเพอ คำเผาพอ หอมา หอยักยอ ลอลอลอรอยิงลออแหวนรอลาสอหรือชีถอ อเสือตอพอขีพอทอจุลาลออ่างองูหอ กอไก่กอ
ใช่หรือเปล่า
เอ้ยขอโทษเลือกผิด A A B B C C D D E A F E K H I E J
ไหนไออีชี้ก่อน
I E J K L N N O O P Q R S T U R V W X Y T แม่ครับ อันนี้คือ อะไรอ่ะ
อ่านสระไอไม้มาลัยแล้วอ่านใหม่ทั้งหมดก่อน
ลาอะไม่ทอง อาอาลาข้างอาอาไอไม่มีขีดอาอาอีมีหนึ่งขีดอาอาเอมีวงกลมอาเอมีถอกขีดอาอาอูลางูอาอูไว้มาแม่ครับ
ถูกแล้วครับ
ผมพูดถูกไว้ไม่บวนเนาะ
ถูกแล้วครับ ถูกแล้ว ไม่ใช่สระไอไม้ม้วน อันนี้มันสระอือ
อาเออ
ถูกแล้ว มาต่อ
อา
สระอะไร
ละละไอ
สระเอะ
อาเอแม่เอกับ
อ่า
ไอเอขาเดียว
สระแอะ
อาเอ
มีอะไร
แม่เอค่ะแม่เอกาอา
ถูก
อาเอ อา
กี่ขา พูดชัดๆอ่า
ขอขา อาเอ มี
สระอุ
โอโอมีโอกระบะ โอโอโตโตอาเอ
อสระอ
อาแม่เอกาอา
เออาอะ
เออาอา
อะ
โอ
สระออะไร
เขาอยู่หลัง
อืม
อาเอื้อ
เออ
อาเออ อาโออา
เอออะ
เอออะ
สระอะไร
เอเออ
เออ
เอออ
เอ
เออ
เออ ถูกต้องอ่ะต่อ
ออัม
สระเอีย
อี
เอียมีอะไรลูก
อีอาอา
เอ อี ยอ อะ
เอเยอา
สระเอีย
อี
ดูด้วย
อี
อะไร เอ อี ยอ
เอยอาเอือ
อะเอือ เอ อือ อ อะ
เออูอาอา
สระเอือ
เอือ
เอ อือ อ
อีโออา
สระอัว
อาอัว
อะไรอะ
เออูอ
อะ วอ อะ
วาวาอาอาเอ
อัว
อาอัว
อะ วอ
อาออาอัมทูนอาไม่ม้วนอยู่หน้า ไม่ว่าเอกอยู่หน้า
ไม้มาลาย
ไม่ใช่อยู่หน้า ลิ
เอา
อาเอา เออยู่หน้าไออยู่หลังลิ
หรืออะไร
ลิรอเรือ ลือรอเรือ ลิรอลิงลิรอลิงมาเอก
ลือลอลิง พูดชัดๆช้าๆ
ลิรอลิง
ลือลอลิง
ลือรอลิงมาเอก มาไต
ไม้อะไรก่อน
มาตี
ไม้โท
ไม้โทไม้ตีไม้ตะกวาไม้ไหลหู
ดูด้วย เวลาอ่านดูด้วย อ่านอันไหนอีก อันไหนต่อ คุณครูให้อ่านตรงไหนต่อ เปิด
โยอออาอากอดออากาเออาขา
เอาชัดๆ กออากา
ออากา กออาขา
ขออาขา
ออาขา
ชี้ข้างล่างนี่หรอ
อคน
ตอ
ออาตา ออาปาออูดู
สระอา
กอาอา
ตัวอะไร
นัว
พอ
อ
พออาพา
ตออาพา
พอ
ออาพาอ
เออ
อายา
ยอ
อ
ยออายา
ออายาออูลู
สออาสา
อาสา
ต่อไป
ออามา
สระอี
อาอี
มออีมี
อาอีมี อาอี
ดอ
ออีดี
โอเค
ออา
สระอีเหมือนเดิม
อาอี
ตอ
ออีตี
เออ
อาอี
ทอ
ออีตี
ทอ
อ
ทออีที
ออีที อี
ครับ
ครับ
แล้วมันตัวอะไรครับ
มันตัว มัน
ปอ
ออาปา
ออีดิ
อาอีปี
เออ
อโอดู
สระอี
อาอี
สอตัวอะไร
ออีปี
สอเสือไง
อเสือถอ
เออ สออะไร
อีที
เออ อันนี้อะไร
รอลู
ถอ
ออีที
ถออีถี
ออูออูดูออูปา
ปออูปู
ออูโปออูลู
คอ
เอาคู เอาดู
ชอ
เอาทู
ชออูชู
เอาอูทูเอาอูดู
หออู
เอาอูหูอูหูหู
สระเอ
เอ
กอเอ
อเอเกอเอเซ
ซอเอเซ
โอเอเท เอเอเท
ทอ
อเอเทออายา
เรเอ
อเอเล
ลอเอเล
อเอเลออูกุ
วอ
อเอเวออูลู
หอเอ
อเอเฮ อเอเฮ
เออ ถูกต้อง
อเออี
ออาอา
ออาอาออูดูออาอา
กออากา
ออากาออูดู
ตออีตี
ออีตีออูงูอาดูตาไตงู
โอเก่งชะมัด
ฮะ กลัวว่าเอาไว้อ่านพรุ่งนี้
เหรอ อ่านยังไงพรุ่งนี้ แล้ววันนี้พอแล้วเหรอ
มันนี้พอแล้วก็อ่านเลขหนึ่ง
คุณครูบอกไว้แบบนี้เหรอ
เลขหนึ่งเอาเลขหนึ่ง
ใช่หรือเปล่า คุณครูให้อ่านเท่าไหน
ไป อ่านแค่
อย่ามาโกหก
เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหก เลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลข10เลข11เลข12เลข13เลข14เลข15เลข16เลข17เลข18เลข19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 20
เฮ้ย เลขอะไร
21
เลขอะไร
23
เลขอะไร
เลขสาม
ก็ต้องเป็น3อะไร
เลขสาม
30
30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40
ถูกต้องครับ
41 42 43 44 45 46 47 48 49 20
เฮ้ย
เฮ้ย
เลขอะไร
เลขห้า
มันเป็น5อะไร
มาต้องเป็น
5อะไร
เลขห้า
นั่นแหละ ก็5อะไรอ่ะ
เลขห้าหกตัว
50
50
เนี่ย มันเคยอ่านได้แล้วมันอ่านไม่ได้ มันน่าไหม
ขอโทษนะ
ขอโทษใครครับ
ขอโทษครับ